คุณเคยคิดไหมว่าจะมีใครกล้าขายหอไอเฟล หอคอยที่โด่งดังระดับโลกได้ เรื่องเหลือเชื่อแบบนี้เกิดขึ้นจริงแล้ว ชายที่ชื่อว่า Victor Lustig นักต้มตุ๋นอัจฉริยะทำเรื่องนี้สำเร็จถึง2ครั้ง เขาเป็นใครกันนะ Victor Lustig เป็นนักต้มตุ๋นชาวออสเตรียฮังการีที่ฉลาดเป็นกรด มีเสน่ห์เหลือร้าย และพูดได้หลายภาษา เขาเดินทางไปทั่วโลก หลอกลวงผู้คนด้วยกลโกงที่ซับซ้อนและแนบเนียน เรื่องราวการขายหอไอเฟลของ Lustig เริ่มต้นขึ้นในปี 1925 เมื่อเขาเดินทางไปปารีส และพบว่าหอไอเฟลอยู่ในสภาพทรุดโทรม ต้องการการซ่อมแซมจำนวนมาก Lustig มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ เขาจึงปลอมตัวเป็นข้าราชการ และเชิญบรรดาพ่อค้าเศษเหล็กมาประชุมลับ โดยบอกพวกเขาว่ารัฐบาลฝรั่งเศสตัดสินใจจะรื้อหอไอเฟลขายเป็นเศษเหล็ก Lustig เลือก André Poisson พ่อค้าที่ดูโลภมากที่สุดเป็นเหยื่อรายแรก เขาทำให้ปัวซอนเชื่อว่าเขาคือข้าราชการที่ได้รับมอบหมายให้จัดการเรื่องนี้ และแสดงท่าทีว่ากำลังมองหาคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน สุดท้าย Poisson ก็ยอมจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ Lustig เพื่อให้ได้สิทธิ์ซื้อหอไอเฟลไป Lustig รับเงินแล้วก็เผ่นหนีไปออสเตรียทันที ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ หลังจากที่เรื่องเงียบหายไป Lustig ก็กลับมาปารีสอีกครั้ง และทำเรื่องเดิมซ้ำอีกรอบ คราวนี้เขาไม่ได้หลอกปัวซ่อนคนเดิม แต่หลอกพ่อค้าเศษเหล็กคนใหม่ และหนีไปอีกครั้ง ก่อนที่ใครจะรู้ตัวว่าถูกหลอก สิ่งที่ Lustig ทำได้สำเร็จนั้น สอนให้เรารู้ว่า คนเรามักจะตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงได้ง่าย หากความโลภบังตา และขาดการตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ควรตั้งสติ ถามคำถาม และอย่าเชื่ออะไรง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีคนเสนอข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง เพราะบางทีมันอาจจะเป็นกลลวงที่ซับซ้อนเหมือนแผนการขายหอไอเฟลของ Victor Lustig ก็เป็นได้ เรื่องของ Lustig เป็นอุทาหรณ์ที่เตือนใจเราว่า จงฉลาดและระมัดระวังตัวอยู่เสมอ อย่าให้ใครมาหลอกเราได้ง่ายๆ